เตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้อง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราพามากันที่ตำบลท่าไม้อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ
บ สวัสดีครับ
เป็นเคสชื่อว่ายายไผ่อายุ แปดสิบเก้า ปี ป่วยติดเตียงมานานแล้วครับ แล้วก็อดีตเนี่ยเคยมีสามีเป็นหมอผีหมอธรรม ปัจจุบันเนี่ยตัวเองติดเตียงมาเกือบ สี่ห้า ปีแล้วครับ แล้วก็ร่างกายอ่ะเหมือนแบบว่างออยู่ตลอดเวลาผิวหนังเนี่ยดำไปหมดแล้วครับ แล้วก็มีแผลตามร่างกายผุพอง ทุกวันนี้ไม่สามารถพูดได้ กลางคืนเนี่ยจะมีอาการคล้ายๆแบบเผลอยิ้มคนเดียว แล้วก็จะมีอาการตาขวาง ลูกหลานทุกคนเนี่ยเชื่อว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของตัวตัวยายไข่เองเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาแล้วจึง
ถ้าเป็นใคร
บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าเอ่อเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ยอมให้แกเนี่ยไปสักทีหนึ่งเพราะสามีแกเนี่ยเสียไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ ตอนที่เสียไปลักษณะคือท้องโต ลูกก็เชื่อว่าพ่อตายไปเพราะว่าของที่ปัดเป่าต่างๆเข้าตัวพ่อเอง
อืม
แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่พ่อทำตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันส่งผลกรรมมาที่แม่คนนี้หรือเปล่า นะครับแต่เรื่องราวเนี่ยครับเด็ดมากกว่านั้น
อืม ท้องงอ
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลกันด้านใน
อืม
อืม
อ่ะนะครับ พี่กบเนี่ยคนส่งเรื่องราวร้องทุกข์ไปนะครับ
อืม
ยังไงพี่เข้ามามีอาการไม่ดีเลย
มีอาการเลย
เขาเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ภายในห้อง
อยู่ข้างในครับ
นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นที่พี่ส่งเรื่องราวไปให้ทางคู่ซ่าเนี่ยคือพฤติกรรมอาการมันเป็นยังไงครับ
พฤติกรรมอาการ ถ้าถามสำหรับผมนะ การมองตาเนาะมองตามองตาแววตาคนเราอะถ้าสบตากันแล้วเนาะปกติคนอายุขนาดนี้
ค่ะ
จะไม่มีแววเนาะไม่ไม่มีแววตาขุ่นมัวเนาะแต่อันนี้ปุ๊บ
อ๋อ อือฮะ
แกจะมีแววตาสดใสมากเลย
อื
อืม
เหมือนแกมองเห็นหน้าเราตลอดเรามองเข้าไปในแววตาแกเนี่ย
ม
อืม
แล้วแกก็จะยิ้มครับขนจะขนหลังคอจะลุกตลอดครับ
อืม ถ้าเจอหน้า
อืม
ใช่
อื
ขนหลังคอผมจะลุกตลอดแต่ว่าผมไม่กลัวเนาะ
ม
พี่ปาเป็นยังไงบ้างพี่
แย่ ตรงเนี้ยเจอผีแล้วสัมผัสกับผีแล้วตรงเนี้ย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคน
คนป่วย
เออ แสดงว่าในตัวน่าจะเยอะอยู่
แต่คือไม่ได้เคยไปหาร่างทรงหมอดูพวกนี้ไม่เคยเลยถูกไหม
ก็ดูดูทางดูทางไกลเนาะ
เขาทักว่าไงฮะ
ปกติไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา
แล้วแกเป็นไงคะติดเตียงมีร้องโวยวาย
ไม่โวยวายครับ
กินได้ไหมคะ
คิดคิดได้ครับ
นอนหลับไหมคะ
ก็นอนหลับครับ
จำลูกหลานได้ไหม
ก็จะกระพริบตาเนาะ
อืมแต่พูดไม่ได้แล้ว
อืมไม่พูด
พูดไม่ได้เลยใช่ครับไม่มีเสียงเลยครับ
อ๋อไม่มีเสียง
แต่รูปที่ส่งไปให้ทีมงานเนี่ยคือแบบตามร่างกายของแกนี่คือแผลเต็มตัวไปหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับ
คือเป็นยังไงบ้างตามร่างกาย
มันจะเป็นแผลเหมือนแผลพุพองครับ
อืม
หมอบอกว่าติดเชื้อตามผิวหนังเนาะ
อือฮึ
ถ้าถ้าทางแพทย์เนาะทางแพทย์ติดเชื้อทางผิวหนังถ้าเป็นเราเราก็อาจจะดูแลไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จากข้อมูลที่ผมได้จากพี่กบมาเนี่ยยายไข่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นภรรยาหลวงของบ้านนี้แต่
อ่ะ
อ๋อ
เป็นภรรยาน้อย
อ๋อพ่อเขามี
มีภรรยาสองคน
ก็หมายความว่าคนที่ป่วยติดเตียงเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเป็นภรรยาน้อย
ก็คือเราเรียกว่าแม่น้อยนะครับตอนนั้นเรื่องมันเป็นยังไงพี่ทำไมเขาถึงมาอยู่ในครอบครัวได้
ก็ตอนนั้นเขาก็มีมีมีลูกเลี้ยงของเขาอยู่แล้วสามคนเขา
ค่ะ
ครับ
ลำบาก อันนี้แม่ก็ไปเห็นอย่างเงี้ย ก็เลยสงสารก็เลยมาปรึกษาพ่อว่า
ค่ะ
จะเอามาอยู่ด้วยกันไหมร่วมกันไหมครอบครัว
อ๋
ครับแม่
คือเราจะเห็นว่า
อ
แม่ขอ
ผู้ชายเนี่ยปกติไปขอผู้หญิงเพื่อมาอยู่แต่อันเนี้ยเมียหลวงเนี่ยไปขอให้มาอยู่
ใช่ถูกครับ
เฮ้ย
ไม่ถามนิดนึงแล้วเขาไม่ทะเลาะกันเลยเหรอฮะ
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ปองดองกันด้วย
ใช่
โอ้
ครับ
ใช่ใช่
ยังไงดีครับพี่ปานั้นเราเข้าไปดูยายไข่กันเลยไหม
ได้
นะ
พี่กุ้งกับพี่กบเชิญค่ะนำพวกน้องไปเลย
อ่ะนำนำนำคนหนึ่งก็ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ
ยายไข่สวัสดีจ้า
ยายไข่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
หนูยืน
พี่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 กุ้งพี่กุ้งเชิญตรงนี้นิดนึงครับแล้วปกติใครเป็นคนดูแลแกครับทุกวันเนี้ย
ปกติก็จะเป็นลูกสาวเนาะอาเจ้าบ้างเงี้ยถ้าอาเจ้าไม่อยู่ก็จะเป็น
เราไปเมื่อไหร่มา
พวกผมนี่แหละครับดูแล
ใครเป็นคนนอนเฝ้าพี่
อาเจ้าเป็นคนนอนเฝ้าเนาะ
เอาแก้ว
เขาอยู่ไหม
แม่แม่คนโตไอ้ลูกลูกสาวคนโต
อาเจ้าเป็นลูกสาวอยู่ข้างนอกครับ อันนี้น่าจะเป็นลมแล้วล่ะเพราะว่าแกเพิ่งไปหาหมอมาเนาะ
เรียกเขามาได้ไหม
แก
ได้ครับได้ครับ
ยายยายไข่มีลูกกี่คนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียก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 
ยายไข่มีลูก
ที่ว่ามีติดมาสามคน
อยู่ไหน
ใช่ครับ
แล้วก็มีแค่สามคนเท่านั้น
ใช่ครับ
คนติดเตียงเนี่ยเขามีลูกกับพ่อใหม่นี่ไหม
มีครับ
อ๋อ
หนึ่งคน
อ๋อ
อ๋อหนึ่งคนลูกติดสามลูกใหม่หนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
อืม
ที่ชื่อสวนน่ะเหรอคะ
เป็นสี่ ใช่ครับ
ผมอยากคุยกับคนที่เฝ้ามากเลยตอนนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกให้
อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานไปตามก็ได้ ทำไมพี่ทำไมเราต้องตามคนใกล้ตัวเขามา
บางทีผีอยู่ที่คนใกล้ตัวด้วยเพราะผมอยู่ข้างนอกอะผมสัมผัสได้แต่พอมาอยู่
อืม
อ๋อคนที่เฝ้า
ข้างในเนี่ย มันไม่สัมผัสแล้ว
ครับ
อ่า
ไอ้ผีมันมีอยู่แล้วแต่ผมกลัวว่าใครสัมผัสทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากที่สิ่งไม่ดีเออ
อยู่กับคนนั้นอ่ะ
จะอยู่กับเขาด้วย
ใช่
พี่กุ้งผมขอดูแผลเขาหน่อยได้ไหมผม
ได้ครับได้
มันจะ
เห็นว่า
อืม
ผมผมไม่ดูนะ
ทำไมอะพี่
ผมเป็นคนที่กลัวแผล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูนิดนึงนิดนึง
ได้ได้ครับ
ให้ทีมงานดูอะ
นี่ครับ อันนี้คือคือยุบแล้วเนาะ
โอ้แล้วแล้วนี่ไม่แล้วไม่ติดกันนะอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่แกสักด้วยเหรอคะ มีรอยสักด้วยนี่
อ๋อ
หรือว่าช้ำ
คนไม่ใช่เป็นรอยสัก
หรือสักเลย
คนสมัยโบราณจะตระกูลนี้สักทุกคนเนาะ
กัน
สักนาขาด้วย
บอกไหมคะ
มันมันสักเพื่อคนสมัยก่อนอยู่ในดงในป่า
กันผีกันสางกันใช่ไหม
กันทุกอย่าง
แล้วทั้งร่างกาย
พี่แล้วแล้วงี้มันไม่ติดอย่างงี้ไม่ติดอ่ะเนี่ย
ก็จะติดนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนใช่ครับถึงถึงเอาเอาแต่ว่านี่ตอนนี้คือร่วงเนาะ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แม่คนโต
คือคุณน้าเป็นลูกติดใช่ไหม ดูแลแม่ตลอดเวลาไหมช่วงนี้ เฝ้าแม่ทุกคืนไหม
เฝ้าทุกคืนเลย
เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆไหม
ไม่มา
แปลกนะคนเฝ้าไม่เจอ
หรือจริงๆคนเฝ้าอีกคนนึงเป็นผู้ชายอีกคนนึงด้วยไหมฮะพี่ไผ่ไหมฮะ
ใช่
เขาไม่เขาอยู่ไหม
นี่ครับ
พี่ไผ่คือใครอ่ะ
นี่
หลาน
พี่หลานเป็นหลาน
ใช่
ลูกใคร
ไผ่พี่ไผ่
ลูกของลูกสาวก็คือลูกคน
พี่พี่นอนเฝ้าด้วยใช่ไหม
ครับ
พี่ไม่เคยเจอใครมาขึ้นคล่อมพี่เลยเหรอ
ไม่เคย
นั่นถามอย่างนี้ได้ไหมครับว่าจริงๆอ่ะย้อนกลับไปสมัยที่แกอยู่กับพ่อเนี่ยแกเคยไปทำเวรทำกรรมอะไรกันบ้างไหมครับสองคนเนี่ย
ไอ้เรื่องตอนนั้นผมเป็นเด็กแต่ว่าแต่พอโตแล้วมันก็มีธรรมดาฆ่าไก่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแกนี่เหมือนเส้นยึดแล้วเป็นเงี้ยผมก็ผมนึกในใจผมนะเกี่ยวกับฆ่าไก่ฆ่าอะไรหรือเปล่ามันยึด
เขาฆ่าเองเลยนะ
ใช่ครับ
ฆ่ายังไง
ก็ทำก็ทำ
ทำไก่นะเชือดไก่นะ
เออยังยังไงนะครับมีจากข้อมูลมีการฆ่าวัวฆ่าควายด้วยอะไรยังไงพี่
ก็มีค่าหมูครับ
ข้าหมูข้าวัว
ที่บอกปืน
ฆ่าวัว
อ่าปืนยิง
ใช่ครับ
ใครเป็นคนยิงคะ
อันนี้พ่อ
อันนี้ปู่
ปู่
ปู่
ก็คือตัวของสามีเขาเป็นคนยิงเหรอ
ใช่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 
ใช่ปืนแก๊ปสมัยเก่าใช่ไหม
ใช่ปืนลูกซอง
ปืนลูกซอง
ไปยิงที่ไหนพี่
เพราะที่บ้านเป็นเขาครับ
อ๋อคือไปล่าสัตว์ป่ากัน
แล้วสัตว์มั่งบางครั้งก็แบบเขาให้
มีอะไร
มีงานเขาให้ไปฆ่าอย่างเงี้ย
ผมแค่รู้สึกว่าแกต้องมีเวรมีกรรมเพราะแผลแกไม่เป็นรูเหมือนกระสุนปืนเลยอะเป็นกระสุนปืนเหมือนทั้งตัวเลยมีเป็นรูเป็นรูเป็นรูหมดเลยอะ
ใช่เหมือนอย่างนั้น
อืมอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่ากรรมจากการทำบาปหรือบาปกรรม
ของยังมีอยู่ไหมไอ้พวกปืนพวกรูปพ่ออะไรยังมีอยู่มั้งไหม
พ่อมีอยู่
ปืนอะ
พ่อมีอยู่
ปืนก็อยู่นี่แหละครับ
มีทะเบียนใช่ไหม
มีทะเบียนครับ
มี
ผมขอไปดูปืนหน่อยดิ อยู่ไหนอยู่ที่นี่ไหม
อ่าเก็บเก็บไว้ดีครับอยู่ในห้อง
ขอดูนิดหนึ่งแล้วขอดู
เดี๋ยวไปเสีย
ขอดูรูปพ่อด้วย คือผมมาในห้องเนี่ยผมไม่เจอผีแต่ผมเจอผีอยู่หน้าห้องตอนตอนที่ตอนที่เข้ามา
ครับ
แต่ดูในตัวยายตัวนี้มันไม่มีแต่มันอาจจะมีตอนนั้นน่ะและผมเชื่อว่าจากสัมผัสเนี่ยที่ยายไม่ยอมเสียชีวิตเนี่ยมันก็เกิดจากจุดนี้แหละแต่ผมถึงอยากรู้ต้นตอว่าซึ่งทุกคนสงสัยว่าแผลบริเวณยายเนี่ยมันเหมือนรอยกระสุนปืนน่ะผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ย มันจะใช่ตรงนั้นหรือเปล่า ฟ้าลองคุยกับครอบครัวก่อน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรา
ขออนุญาตนะ นี่พี่ พี่ลองจับไหม
รู้สึกไม่ดี
รู้สึกไม่ดี
บอกแล้ว
คือนี่ปืนที่เห็นอยู่ตอนนี้คือสมัยก่อนเนี่ยพ่อเนี่ยก็คือเอาไปล่าสัตว์ก็คือใช้กระบอกนี้
เป็นปืนที่ประจำตระกูลนะเนาะ
เป็นปืนประจำตระกูลด้วย
ครับผม
ต้อง
เพราะว่าเมื่อกี้ ลูกก็ขัดเมียผมก็ขัดเพื่อไม่ให้ไม่ให้มาดูปืนผมก็เริ่มสงสัยแล้ว
เพราะว่าอย่าว่าแค่พี่เลยแค่ผมเนี่ยขอว่าเอาปืนเนี่ยมาได้ไหมเพราะอยากเห็นจริงๆว่าไอ้สิ่งที่พ่อเคยไปครอบครัวยังบอกยังไม่อยากให้เห็นเลย
ใช่
เหรอ
เอาแบบตรงๆเขาก็ไม่อยากให้ทีมงานเห็น
เอาแบบตรงๆในเหตุผลก็คือทางด้านกฎหมายเนาะปืนนี้นะไม่ว่าคุณจะมีทะเบียนหรือไม่มีทะเบียน เมื่อมันได้สมมุติออกอากาศไปใช่ไหมครับ
อืม
ยังไงก็มาครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ครับบอกงี้ครับวันนี้ที่เรามาลงพื้นที่เนี่ยปืนกระบอกเนี่ยเขาไม่ได้เอามาไว้นอกบ้านหรือมาเดินโชว์ทั้งหมดนะครับเป็นความต้องการของทางประสงค์ที่ทางรายการเนี่ย
โทรหาทนายเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ทนายบอกคำตอบให้เลย
อ่า
อ่า
รับหรือเปล่าเมื่อวานก็ไม่รับ อ๋อเหรอพี่สายหยด
อ๋อ
ไม่ผมอยู่ในรายการพี่สอบถามหน่อยพี่สายหยุดคือตอนนี้พี่สายหยุดผมอะมามาช่วยเคสและผมเชื่อว่ากรณีที่ว่าเมียเขาไม่ตายเนี่ย มันน่าจะมาจากปืนกระบอกเนี้ยเพราะปืนกระบอกเนี้ยตอนที่พ่อเขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขากับเมียเขาเนี่ยชอบไปล่าสัตว์คนสมัยก่อนนะพี่ อ่าแต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพ่อเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ปืนก็คือก็อยู่กับ อ่าเป็นมรดกพี่แต่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนทีนี้ผมก็ถามว่าถ้าผม on air ออกอากาศไปเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมอะ
ที่ทักไอ้ที่แต่หมอปลาต้องไล่ชัดนะว่าปืนเป็นมรดกของพ่อของคนนี้แต่สมัยพ่อมีชีวิตอยู่พ่อชอบใช้ปืนในล่าสัตว์ ปืนเป็นมรดกเราก็ครองไว้ไม่เป็นความผิดฐานครอบครองปืนผู้อื่นครับเพราะเราเป็นทายาทอย่างนี้ on air ได้
อืมโอเคเพราะอันเนี้ย
ต้องไล่ชัดต้องไล่ชัดว่าพ่อตายแล้วแล้วเราเป็นผู้รับมรดกก็ถือปืนไว้ก็ไม่ผิดอะไร
ครับพี่ เพราะว่าปืนก็ปืนก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนพี่ก็อยู่ในบ้านไม่ได้ใช้อะไรพี่แค่เขาวางวางไว้เฉย
ไม่มีปัญหาครับแค่ว่าเรายังไม่ได้ไปโอนเป็นของเราเท่านั้นเอง
ๆอันนี้คือคือให้ความรู้ทาง
จะได้ให้ความรู้ครับ
โอเคพี่พี่สยศ
โอ้
ครับ
ครับครับ
ครับก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับมีเอกสารถูกต้อง
ครับ
นะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องเราต่อ
นี่แหละพี่ คือ ต้นเหตุ ที่แม่
ไม่ยอม
ไม่ยอมไป เพราะปืนเนี่ยปลิดชีวิตสัตว์ป่ามาเยอะอ่ะทีนี้ผมบอกแล้วว่าสัตว์ป่าบางตัวอาจจะเป็นโปร่งเข้ามา สิงอยู่ในตัวนั้น เออพี่แต่ผมสังเกตทำไมบ้านพี่มีของเก่าเยอะแยะมากมาย
ประมูลของประมูล ของเก่า
อ๋อเรามีอาชีพรับซื้อของเก่า
ครับ
แล้วของส่วนใหญ่ที่ได้มาคืออะไรพี่
อ่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างเป็น อ่าเตียงนอนผู้ป่วยบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตู้โต๊ะเตียง
เตียงนอนผู้ป่วยก็เอามา
ได้ถ้า
ที่มันไม่มันไม่มีผลอะไรเอาเตียงผู้ป่วยมาคือคนไข้บางคนตายคนอะไรมาไว้บ้านตัวเองเงี้ย
มันเกี่ยวไหมยังเออว่าจะถามอยู่
มันเป็นถ้าจะพูดเนาะมันเป็นอาชีพเนาะมันเป็นอาชีพเราจะไปคิดอย่างแบบนั้นไม่ได้เนาะ
เออ ไม่หลายอาชีพเนี่ยผมเห็นมาแล้วพี่ไอ้ทำรถมือสองเนี่ยไอ้ผมก็ไปช่วยกันมาเยอะเนี่ยไอ้ไอ้อาชีพนี่แหละ
ก็
อยู่กับกันชนก็มี
ผมเข้าใจครับเรื่อง
เออ
เรื่องแบบนี้ผมเข้าใจเนาะผมเข้าใจเหมือนกันผมก็จะถามหมอปลาอยู่เหมือนกันว่า เออเนี่ยเราเอาของมาเนี่ย มันมีผลไหม
คือพี่ ผมจะบอกว่าคนค้าขายของมือสองก็คือของเก่าอ่ะ
ครับ
อาศัยดวงอย่างเดียวเลย
อืม
หมายความว่าบางชิ้นเนี่ยอาจจะมีสิ่งไม่ดีติดตามก็ถือว่าซวยไปพี่แต่ก็ภาวนาก่อนจะซื้อก็ยกมือท่วมหัวว่าทางใครทางมันพี่นั่นคือแนะนำวิธีการที่ดีที่สุด
อ่า ครับผม
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าชิ้นนั้นมันมีหรือไม่มีพี่แต่ถ้ามันมีแล้วมันเจออะไรประหลาดประหลาดก็
อืม
พลอยมาด้วยงั้นน่ะ
ติดต่อพวกผมมาแค่นั้นจบ
ครับผม
อืม
คือเราไม่สามารถเราไม่มีสัมผัสไอพี่
ครับ
ว่าอันนี้มีหรือไม่มี
ใช่ครับ
เดินเช็คไม่ไหวอ่ะ
ไม่แต่ว่าตอนนี้ผมเข้ามาเนี่ยผมมองเนี่ยมันไม่ยังไม่เจอพี่ถ้ามันเจอมันก็ต้อง ตะกิดแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอยู่บริเวณเนี้ย
อ่าใช่ตั้งแต่ไฟสบาย
เนี่ยอย่างอันเนี้ยอย่างอย่างของเก่าเพื่อพี่สบายใจเนี่ย
อ่ะเดินไปดูแล้วกันเลยไปครับ
อันนี้มันยังไม่เรียบร้อยเนาะ
อ๋อ คือเขาแบ่งโซนนะบ้านโซนหนึ่งที่เก็บของเก่าโซนหนึ่ง
ใช่
แล้วข้างหลังนี่คือเลี้ยงที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ใช่ครับ
ที่หักก็คือหักตรงนี้นะ
อันนี้คือนกเหรอ
ใช่ครับ
เขาทำนี่คือทำ ทำอยู่ด้วยตอนนี้ก็ทำอยู่ไอ้อย่างกดน้ำเนี่ย
ก็ก็ทำอยู่
พี่พี่พี่
ยังทำอยู่
ครับครับ
มันเป็นอาชีพอะไรเงี้ย
พี่มาจุดที่เขาเก็บของเก่ากับจุดเนี้ยสัมผัสอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ปืนกระบอกเดียว
ปืนเลยนะ
มา
เราเราเราจะต้องทำยังไงครับ
ก็ล้างอาถรรพ์นี่พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้ไง
อ๋อครับ
ตรงนี้
ไม่ใช่ว่าจะไปทำร้ายปืนพี่หรอก
เพราะว่า ก็ก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นปืนมาจากรุ่นปู่ไง
อ๋อคิดว่าจะไป
จะไปทุบปืนเงี้ย
ทุบพังโอ
ใช่ครับ <laughs> ก็ถาม
้
เขาเห็นพี่ทุบศาล
ถาม
ทุบ
เห็นทุบปืนเขากลัวพี่อะทุบปืน
ครับ
เขาเลยไม่อยากให้พี่เห็นปืน
อ๋อ
ว่าทำไมถึงไม่อยากให้ ไม่อยากให้มาเจอปืน
ไม่แต่สุดท้ายมันคือต้นตอจริงนะ
ใช่ไง
อย่างพี่ปาบอกมันคือขัดอ่ะมันขัดไม่ให้เราเจอไม่ให้เจอปืนไม่ให้เจอปืนเลย
คุยกับผมหน่อยนะ ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหมห้ามขยับเท้า
ไม่ค่ะ
ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นปกตินะ เดี๋ยวถ้าพี่รู้สึกว่าปลายเท้าที่มันเหน็บชาอุ่นหรือเย็น อย่างใดหนึ่งบอกผมด้วย อาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะพี่ พี่รู้สึกยัง
ยังค่ะ
ถ้ารู้สึกบอกนะพี่นะอาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะ
ชาข้าง
ชาข้างไหนครับ ข้างฝานะ
ข้างขวา
พูดดังๆเลยพี่
อ่ะแป๊บนึงนะพี่ดูมือผมนะพอผมเอามือออกปั๊บพี่จะหายชาพี่อย่าปล่อยปืน หายยัง หายได้ไหมพอผมเอามือไปแตะปืนปั๊บ ดูนะ พี่ก็จะรู้สึกเลย พี่รู้สึกยัง รู้สึกไง
รู้สึกชา
นั่นแหละคือพี่ที่ผมบอกว่าปืนมันมีผีนั่นแหละผีเนี่ยพอเอามือออกจากปืนเนี่ย พี่ก็จะหายชาเหมือนผมเล่นกลนะพี่ หายไหม
หายครับ
พลังงานที่พอผมแตะปืนปั๊บมันจะมีพลังงานวิ่งไปที่ปลายเท้าพี่เนี่ย นั่นแหละคือสสารที่มาอยู่ในตัวของปืนกระบอกนี้ ก็คืออยากให้เจ้าของทุกคนรู้ว่านี่แหละ คือต้นตอ เพราะมันมีพลังงานอยู่ในปืนกระบอกนี้พี่
อืม แต่เมื่อกี้หนูก็คุยกับพี่กบพี่กบก็บอกว่าสงสัยจากที่ยายไข่อะเป็นเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเกี่ยวกันไหมว่าไปตามพ่อพ่อของของพี่เขาที่เป็นหมอธรรมนะคะไปช่วยคนด้วยไปฆ่าสัตว์หรือเปล่าเพราะว่าแผลพุพองในตัวแกเหมือนรอยกระสุนปืนที่มันยิงเข้าไปในร่างกาย
อันนี้ก็คือคำตอบมันก็ชัดเจนนะพี่ว่าทำไม ยายถึงไม่ยอมไป
ทีนี้เราจะช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงได้บ้างพี่
เดี๋ยวผมสวดถอนอาถรรพ์แล้วก็ไล่สิ่งไม่ดีในตัวยายไข่แกก็เสียชีวิตไม่ให้แกทรมานรับได้หรือเปล่า
ไปแบบสงบใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวให้พี่ตัดสินใจกันทีนี้ผมถามพี่ปางอย่างนี้พี่ถ้าสมมติว่าเขาตัดสินใจว่าไม่ให้ทำพิธีมันจะมีเรื่องราวยังไงต่อไหมพี่ของบ้านหลังนี้
เขาทรมานต่อ
เขาจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ก็คิดว่าสี่ห้าปีเขายัง ไม่ไปเลยอ่ะทั้งที่ตัวเขาก็มีแผลผุพองเต็มตัวหมดแล้วอ่ะ
พุนมาแล้วนะ
อายุก็มาก
นั้นเอาสรุปแบบนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางครอบครัวพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าพูดคุยแล้วอ่ะยินยอมให้หมอปลาทำพิธีวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำพิธีในวันนี้ให้นะครับ
ลองปรึกษากันนะ
โอเคครับเราปรึกษากันก่อนครับ พี่ปาพิธีวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือเราก็จะสวดแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณสัตว์ทุกดวง ที่เคยผ่านจากปากกระบอกปืน กระบอกนี้นะเพื่อไม่ให้มีการจองเวรจองกรรมกับคนที่ครอบครองปืนกระบอกนี้ส่วนที่สองก็คือปลดปล่อยวิญญาณที่ไม่ดีที่มาแฝงในตัวของนางไข่เพื่อ ให้ร่างของนางไข่เนี่ย จะได้เอาไปฌาปนกิจจะได้ให้นางไข่สิ้นลมหายใจไม่อยากให้แกทุกข์ทนทรมานแต่ว่าช่วงที่ว่าผมสวดมนต์เนี่ยให้เปิดบทแผ่เมตตาเดี๋ยวนะ
แล้วเดี๋ยวผมไปจุดธูปด้านนอกเลยนะพี่นะโอเค
อ่าอ่า จุดธูปข้างหน้าบ้านเลยสิบหกดอกเลย
โอเคครับ ถึง ไม่ แป๊บนึง เอาเอาเอามายากดีกว่าเอามายากเดี๋ยวเราถอนถอนที่ใส่เอามายาก
จุดเลยจุดเลย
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 อย่างนี้ทุก เป็นบทสวดเลยไหมครับ
แป๊บพอผมเริ่มนะโมก่อนเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลงมาเลยนะโมตัสสะ
ปิดแอร์นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัมพุทธัสสะ
เกิด แก่ เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เอาไปข้างหูกันเลย
อเวราโหนตุ
อันนี้หรือเปล่า
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุข
ปกติจะยิ้มนี้นะ
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ได้เปิดบทสวดบทอะไรให้แกฟังบ้างไหม
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ฟ้ากดน้ำไม่เก่ง
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
พิธีกรรมต่างๆก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าการล้างอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็น ปืนแล้วก็ตัวของคุณยายที่นอนติดเตียง ซึ่งพอเห็นจากสภาพแล้วก็งงว่าแกไม่น่าอยู่มาถึงขั้นสี่ห้าปีเลย
อืม
คือร่างกายแกน่าจะไปได้ตั้งนานแล้วพี่ อันนี้คือต่อให้พี่ดูแลดีขนาดไหนแต่ดูจากสภาพแล้ว มันไม่น่าอยู่ถึงขนาดนี้นะพี่
นี่ขนาดดูแลดีขนาดนี้ยังเป็นขนาดนี้
ผลคืออะไรพี่ผลคือเวรกรรมที่แกสร้างมาหรือยังไงพี่
ผมมองว่าเดี๋ยวมันก็จะไปพูดถึงว่าแล้วคนที่มีอาชีพค้าสัตว์ตัดชีวิตล่ะหมอปลาบางอย่างอ่ะเขาพูดให้ตัวเขาว่าดูดีสำหรับคนที่ไม่ได้ทำแต่ไอ้คนทำอ่ะมันจะพูดดูดีแบบเขาไม่ได้ เพราะไอ้คนอย่างพวกเราเราต้องเข้าใจว่ามันคืออาชีพมันคือการต้องเอามาเลี้ยงจุนเจือคนในครอบครัวเดี๋ยวจะมีไอ้พวกโลกสวยกูบอกเลยไหมอาชีพนี้มึงอย่าไปทำผมบอกเลยว่าไอ้คนกินเนี่ยไม่ใช่มึงกินแล้วมึงจะไม่มีกรรมบางครั้งปากมึงอ่ะพอกินเขาแล้วอ่ะแล้วมึงไปนินทาคนเขาน่ะมันกรรมหนักกว่าคนที่เขาลงมือทำและเอาให้พวกมึงกินซะด้วยซ้ำคนที่ทำอาชีพค้าสัตว์เพราะมันคืออาชีพครับเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไอ้พวกผู้ดีที่เดินพรมแดงก็บอกว่าเฮ้ยมันได้ไม่ได้มันบาปสิ่งที่คุณบอกว่ามันบาปแล้วคุณกินเนื้อสัตว์ไหมหรือว่าทุกวันนี้คุณกินยอดผักแม้กระทั่งคุณกินข้าวนะคุณก็ไม่ต้องมาดราม่าให้สวยหรอกคุณรู้ได้ไงว่าข้าวก่อนที่คุณจะกินอ่ะชาวนาก็ต้องไปฆ่าแมลงกี่ชีวิตกบเขียดในนาเวลาเขาหว่านยาคุมยาฆ่ามันตายไปกี่ชีวิตล่ะคุณต้องนึกตรงนั้นด้วยคุณอย่ามาโลกสวยให้มันถือว่าพี่มันคือโรคเวรโรคกรรมผมอยากให้พูดแบบนี้แต่ผมไม่อยากให้พี่ไปเจาะเลยว่านี่มันเกิดจากเขาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะอันนี้มันเป็นโรคเวรโรคกรรมซึ่งใครก็สามารถที่จะเป็นได้ต่อให้ไอ้คนนั้นมันไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ปากมันดีไปกินเนื้อสัตว์ที่คนอื่นฆ่ามึงก็ต้องรับกรรมเหมือนกัน
หลังจากนี้จะยังไงครับจะดูแลแกที่สุดในวาระสุดท้าย
ครับก็ต้องดูแลจนกว่าแกจะหมดบุญนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ